大家好，欢迎你们来汉语课。สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะยังเรียนรู้กันอยู่ในเรื่อง身体นะคะ เรื่องของร่างกายของเรานะคะ เราเรียนกันไปแล้วแต่วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปจดจำคำศัพท์จากเนื้อเพลงกันเลยค่ะ
头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังเพลงกันไปแล้วนักเรียนพอจะจดจำกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ คำแรกกันเลยค่ะ คำนี้นะคะ ฝึกออกเสียงตามคุณครูเลยนะ ออกเสียงว่าหยานจิงหยานจิงหยานจิงนั่นก็คือ ดวงตาของเราค่ะ第二ค่ะคำที่สองนะคะคำนี้ออกเสียงว่าเออตัวเออตัวเออตัวก็คือหูของเราค่ะคำศัพท์คำที่สามนะคะคำนี้ออกเสียงว่าปีจืปีจืปีจืหมายถึงจมูกค่ะ第四ค่ะคำนี้ออกเสียงว่าจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยก็คือปากของเรานั่นเองค่ะ第五คำที่ห้าค่ะคำนี้ออกเสียงว่าเจียวเจียวเจียวหมายถึงเท้าค่ะ第六ค่ะคำนี้ออกเสียงว่า膝盖膝盖膝盖ก็คือหัวเข่าค่ะ 第七นะคะคำที่ 7 คำนี้ออกเสียงว่า โถ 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 หมายถึงศีรษะค่ะ 第八คำที่ 8 นะคะคำนี้ออกว่า เจียนปัง เจียนปัง ก็คือไหล่ของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ทบทวนคำศัพท์กันไปแล้วครูหวังว่านักเรียนน่าจะจดจำกันได้ดีเลย เดี๋ยวเรามาลองทายภาพนะคะ แล้วพูดเป็นคำศัพท์ให้ถูกต้องเนาะ นักเรียนดูภาพที่ 1 นะคะ รูปที่ 1 เป็นรูปดวงตาของเรา ดวงตาของเราภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างคะ ดวงตาภาษาจีน เราจะเรียกว่าหยานจิงหยานจิง ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองเลยนะ ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เป็นรูปหูนะคะ หู ภาษาจีน ใครจำได้บ้างคะว่าเรียกว่าอะไร หู ภาษาจีนนะคะ จะเรียกว่าเอ๋อตัวเอ๋อตัว ใครตอบถูกให้คะแนนตัวเองไปเลยค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เป็นรูปจมูก ชี้ที่จมูกของเราสิ แล้วพอนึกออกไหมว่าจมูกเรียกว่าอะไรเอ่ย จมูก ภาษาจีนเรียกว่า ปีจื่อ ปีจื่อ ปีจื่อก็คือจมูกของเรานั่นเองค่ะ ได้กันไปกี่คะแนนแล้วคะ ตอนนี้เราทำไป 3 ข้อแล้วนะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ของเราเป็นรูปปาก ปากภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าอะไร คำศัพท์คำว่าปากในภาษาจีนจะเรียกว่าจุยจุยจุยมีความหมายว่าปากนะคะ ต่อไปค่ะรูปที่ 5 รูปที่ 5 เป็นรูปเท้านะคะ เท้า ภาษาจีนของเราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย ช่วยกันคิดนะคะ ใครตอบได้ตอบดังๆเลยนะ เท้าภาษาจีนเราจะเรียกว่าเจียว เจียว เจียว หมายถึงเท้านะคะ ต่อกันเลยค่ะ ต่อไปรูปที่ 6 นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้จับไปที่ศีรษะของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้มีเป็นความหมายว่าศีรษะนะคะ ภาษาจีนเรียกศีรษะว่าอะไรเอ่ย ภาษาจีนศีรษะออกเสียงว่าโถ โถ โถ หมายถึงศีรษะนะคะ ต่อกันเลยค่ะในข้อที่ 7 นะคะ รูปที่ 7 รูปที่ 7 คือรูปหัวเข่านะคะ หัวเข่าของเรานะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า 膝盖膝盖膝盖ก็คือหัวเข่านะคะ และรูปที่ 8 นะคะ เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งชี้ไปที่ไหล่ เพราะฉะนั้นคำศัพท์คำนี้ต้องเป็นไหล่แน่นอน ไหล่ภาษาจีนออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ ไหล่ ภาษาจีนออกเสียงว่า เจียนปัง เจียนปัง เจียนปังก็คือไหล่นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ眼睛ดวงตา耳朵หู鼻子จมูก嘴ปาก脚เท้าโถศีรษะ膝盖หัวเข่าเจียนปัง ไหล่ นักเรียนฝึกทบทวนกันที่บ้านให้เก่งไปเลยนะ กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะ แต่ให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกร้องเพลงนะคะ แล้วก็ทำท่าประกอบเพลงให้ถูกต้องด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนแล้วคุณครูจะให้รางวัลนะ ถ้าใครทำได้ถูกต้อง โอเคไหมคะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะคะเด็กๆ 再见ค่ะ
头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。